สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือใส่เสื้อลายดอกมัดจ๊อกผมคือแท้
ว้ายไปเก็บผักมาลูกมันร้อน อาบน้ำ
อ๋อ มื้อนี้ผัก
สระหัวเด้ลูก
มื้อนี้ได้ผักหลายอย่างเลยพี่น้อง
เออ
ผักสะไล
ผักสไลด์ลูกนะยอดบวบยอดฟักทอง
ยอดบวบ ยอดฟักทองยอดรวม
เออ ผักรวม
ยอดแลกแยกก็มี
บางคน บางคนเพิ่นก็เออบางคนเพิ่นก็อยากอันได้ผักรวมได้ลูก ซื้ออันนี้เดี๋ยว ซื้อ 10 บาท8
ล้าง
บาทได้เบิดผู้อัน งามงามลูกนะ
โอ้ย เห็นแนวไหนมันคืองามแท้
ผักนะ
ปลูกผักยามแล้งนี่เขียวผัก้
โอ บางคำ
ได้ขายตลอดเลย
หดเช้าหดแลงได้ลูกยามนี้อยากลำบากหน่อยจักหน่อยเด้อลูกเด้อ มันต้องเน้นน้ำเพิ่นแน่ได้
มีหมักพริกพร้อมครับพี่น้อง หน่อข่าข่าน้ำ แล้วก็หน่อไม้อีก
เด้ยอดหมักอันนั้นลูกหมักอื้อน้อยในถุงนะ
โอ้ บ่ว่าแต่ยอดผักได้ไอ้ยอดผักหนามก็มี
คนนะลูก
หมากบวบก็มี พี่น้องบวบอ่อนๆงามๆ
ก็มีลูก อ่อนก็มีแก่ก็มีบ่แม่นอีแม่ลืมอยู่หน้าบ่ลูก
ปาดผักหนาม นะครับ กำเท่าใดนี่กำ
8 บาทนั่นแหละลูก
โอ้ยกำแปด พี่น้อง เนาะบวบก็ได้ งามแท้มึงแหน่ผักหนามนี่ลวกกินจ้ำแจ่วนี่บ้าโอ้ย
นี่ลูกอันนี้ นี่ลูกนี่ขายดี
ยอดผักนี่ อันนี้คือขายดีบ่นี่นะ
แม่ลูกขายดีแห้งอันนี้
ไอ้มักอึน้อย
ฟักทองน้อย
กำลังสิเป็นหน่วยใหญ่แต่ว่าตัดขายนี่ขายดีแม่ว่า
ต้องขายแบบนี้ลูก
พร้อมแบบออกดอกออกดอกแน่
เออ
ใส่แกงไม้แซ่บแท้ๆเดะ
แม่นสิบ่ขายดีแนวใดเนาะ
พี่น้องเอ้ย
แต่ราคาเพิ่น
โอ้คือหลายแท้นี่นะ
มันหลายเด้ของหำน่ะมีแต่งามๆเลยลูก
โอ้โธ่ จุ่มล่างจุ่มล่างล่างก็ง่ายง่ายพี่น้อง
อืม อ้าวเพิ่นบ่ค่อยมีดินเลยลูก
เฮารดผักเอ้ยรดตลอดแม่นบ่
อันนี้น่ะบ่เออหดแหล้วลูกเซาแรงเซาแรงแล้วบังหำ
แม่น
นะ
ที่ปลูกใหม่นะบ่นี่นะ
แม่นบางหำที่อยู่เดินปลูกใหม่แหละถิ่มบักแฮงหนึ่งเนาะลูกปลูกใส่
ปลูกใหม่ได้บางเดือนได้ขายแล้ว
เอองามคักลูก เด้อ ผักได้แล้วบัดนี้
อันนี้ก็ ผักหอมนั่น
ผักหอมมันเหลือแปลงเดียวมันแม่ย่านใหญ่บ่ทันแม่ก็เลยอันบ่ขายแม่หาก็ขายเบิด อีกแปลงหนึ่ง
นี่ครับผักหอม
นี่แหละลูกผักอันนี้เพิ่น ทักว่าของแม่น่ะมันสิบ่ไอ้เปื่อยบ่หยังนะ แม่ค้าเพิ่นก็เลยมักซื้อ
ผักงาม ปลูกยามแล้งนี่แต่ละราคาดีเนาะผักนี่เนาะ
ยามฝนลูกนี่ล่ะ ต่อไปนี่แหละ ราคาดีนะ
บ่
เออ แล้งๆ แล้วนี่ก็ดีหั้นแหล้ว มันปลูกบ่ได้ลูก มันแดด
มันแดด
มันออกมามันก็ตายได้บ่หำ ถ้าต้นน้อยๆ ออกมามันก็ตาย นี่ก็แม่หาก็ไปปลูกไว้นี่ บัวนะลูก
แต่สะออนนี่เนาะ หมากพริกกะเบิ่ง ประมาณ 3 โลได้ครับ เกือบ 3 โล
ถ้าเห็นแม่เฮ็ดพูดก็สิตกใจ
เพราะว่าจับไก่บ่อยนี่มันรู้น้ำหนักมือนะ
มันหน่วยใหญ่ลูก มันก็เลยหนัก
บ่
เออ
เห็นไหม หมดแล้ว ทั้งหมดที่ล้างก็มากองอยู่ในนี้แล้วนะครับ นี่ครับ โอ้
เบิ่งเหยียบมีดเลยลูก ยังขาด
ล้างแล้วแล้วนะครับ รอเอาไปส่งต่อ ผ่าอีกเด้ ผ่ากระปอกบ่นี่นะ
อีแม่บ่ปอกลูกอันนี้
อ๋อ ขายเป็นกำแบบนี้เลย
อันนี้อะไรบางหาม 8 บาทจ้ะ
รอบก่อนก็ปอกให้เบิ่งแล้วพี่น้อง
อันนี้แม่บ่ปอก แม่ให้ยายไปปอกเอาแบบนี้
สบายเลยเนาะ
เออ
บ่ว่าน้อยว่า เอ้ย บ่ว่าหลาย ก็ราคาส่ำเก่า
เออ สั่งของลูก แต่ในมือผู้หับไปขายให้เฮา
นี่เก่งน้อยครับ ขายส่งเลยพ่อแม่พี่น้อง แม่เก่งน้อยขายส่ง
เอาก็ได้ไปเฮ็ดเวียกอื่นลูก
เอาอีหลีก็บ่มีเวลามาปอกแบบนี้ดอกครับ
แม่ก็ต้องไปเก็บแต่เช้าคือกัน
ไปก็ไปเก็บแต่ตี 4 ตี 5
เดี๋ยวเขาสิได้ ช่วงนี้แฮ่งหว่านข้าวเด้ลูก
ช่วงนี้เขาสิลงนากันไหม
โอ้ย เมื่อวานนี่ก็ไปหว่าน
เริ่มใกล้สิลงนากันแล้ว
คอยหาเก้งน้อยมิดซอยม้อย
เก้งน้อยบ่ว่างเลย
โอ้ย ไปตะโคกไก่แม่วะ
ธุระหลาย
โอ้ย น้ำกระเด็นถึงแม่ละ เออ
หน่อไม้ครับ หน่อไม้กะน้อยคือหยังยามแล้งก็ได้
ได้ 50 บ่ค่อย บาทยังได้ลูก
ขึ้นหน่อปานใด
มันกำลังขึ้นลูก
แกงใส่แมงจีนูนเด้เนาะ
แกงบ่มื้อนี้ แกงแม่ก็บ่ขาย ขายก็ได้ 50 บาทเองดอกลูก
แกงใส่แมงจีนูนเนาะแม่เนาะ มันสิแซ่บ
ยังเกิบ
มันสิเป็นหยัง
เกิบหมาน้อยมันกัดลูก
แกงแซ่บๆ ใส่แมงจีนูนเนาะแม่
แม่น โอ้ เมื่อคืนได้ข่าวว่าไปก้านแมงขนุนบ่
แน่นอนอยู่แล้ว
หมานเป็นหมานๆ
สุด
เออ ยังไปเบิ่งเด้อ
เก่งน้อยไปฮะ บ่มีคำว่าสิบ่หมาน
ถือว่านหยังไป
ฮะ
ถือว่านหยังไป
บ่มีว่านหยังแหละ ฝีมือล้วน
โอ้ บ่แม่นอาศัยแต่หมู่บ่ ไปกับหมู่บ่
ไปกับพ่อ
โอ้ พ่อฮ้องไปกัน
แม่น
โอ้ ต้องได้เทน้ำทิ้งก่อนลูก
เอ้า พ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยกะ เอาคุณแม่ เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมของเพิ่นนะนี่นะ ถือว่าเป็นกิจกรรมเพิ่นนะ กิจกรรมประจำวัน เอามาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ เด็ดผักมาแล้วก็ล้างผักนะครับ มันเป็นรายได้ต่อวันต่อเดือน
50 นะ ก็ซื้อแล้วบ่ขาย
ซื้อ ซื้อ ซื้อ
โอ้ย แล้วจ่ายสดแล้ว
เดี๋ยวเอาไปแกงหน่อไม้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
พริกแล้วจังเฮ็ดเนาะลูกเนาะ
ครับ
โอ้ย
นี่แหละครับผม เมื่อยปลูก เมื่อยหด เมื่อยดูแล พอได้เอามาเด็ดขายแนวนี้แล้วก็
บ่ได้เมื่อยได้ มีความสุข
นั่นน่ะ
มีความสุข
พ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆครับ ทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคุณแม่เก้งน้อยนะครับผม
แม่ก็ดีใจ
เก้งน้อยก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC แทนคุณแม่นำเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ